สวัสดีครับผมนะครับก็คลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กับแท็บเล็ต Teclast M สี่สิบ นะครับที่ทำการพรีวิวไว้ให้ดูกันก่อนหน้านี้นะครับเป็นแท็บเล็ต สี่จี ที่เล่นเกมดีสเปคดีนะครับใช้งานลื่นไหลคุ้มราคาเกินราคามากๆตัวนี้ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับผมซึ่งตัวนี้ในเรื่องของการเล่นเกมการใช้งานเนี่ยมันจะดีอย่างที่พูดจริงไหมนะครับแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันเลย มาดูในส่วนของสเปคกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเป็นระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบ เลยนะครับผม ซี พี ยู เขาใช้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นของ UNISOC ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้รหัส ที หกหนึ่งแปด นะครับ อันนี้มันจะเป็น ซี พี ยู แปด core นะครับ ความเร็วสองกิกนะครับ แล้วก็แรมเขาให้มานี่ค่อนข้างจะสปอร์ตทีเดียวสำหรับแท็บเล็ตราคานี้ก็คือแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ให้มาเลยนะครับ ตัวนี้จะรองรับ สี่จี ต่อ Wi-Fi ได้ทั้ง สองจุดสี่ กิก ห้า กิกนะครับ มีกล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน ก็เป็นการอัปเกรดขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะสำหรับเรื่องกล้องของแท็บเล็ตจีนเนาะ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์อาจจะมาตรฐานแล้วกัน ไม่มากไม่น้อยสำหรับ สิบ นิ้วนะครับ กับ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับผม แต่จากการใช้งานมาคร่าวๆแล้วเนี่ย ที่ลองใช้งานมาแล้วเนี่ย ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แบบน้อยเกินไปนะครับ ประมาณนี้สำหรับสเปคของตัว Teclast M สี่สิบ ของเราวันนี้นะครับผม ทีนี้มาเปิดเครื่องใช้งานกันดูเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่ได้ดูคลิปพรีวิวมาแล้วนะครับ ก็จะรู้แล้วว่าตัว ยู ไอ ฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาให้มามันมีอะไรบ้างเนาะ มันไม่ค่อยมีอะไรมาก รุ่นนี้มันก็ Eye Comfort ทั่วไป ปกติก็มีตัว Dark Theme มาให้นะครับ ใครที่ชอบสีดำๆแบบนี้ อ่า เราก็จะเปิดเป็นโหมด Dark Theme ที่มันจะเปลี่ยนสีของ ยู ไอ ให้เลยนะแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นสีดำเลย อันนี้เขาจะมีติดตั้งมาให้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นี่สเปคมันแรงขึ้นนะครับ แล้วก็แรมให้มามากขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้งานทั่วไปเร็วมากสำหรับแท็บเล็ตราคานี้เร็วมากนี่ดู มันกดแล้วมันมาหมดนะครับ มันตามนิ้วดีทีเดียวเนี่ยเห็นไหมคือเรื่องของการโหลดหน้าเว็บต่างๆ หรือการโหลดแบบเปิดแอปต่างๆเนี่ยทำได้เร็วขึ้นมากๆสำหรับ ซี พี ยู ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยลองเข้าไปดู Facebook ฟึบเนี่ยมันเร็วนะครับนี่เห็นไหมแต่ว่าเวลาบางทีเราเปิดอะไรที่มันต้องใช้เน็ตมันก็ต้องขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตด้วย แต่ว่าเรื่องของการโหลดเพจต่างๆขึ้นมาเนี่ยไม่มีปัญหาบอกเลยว่าไม่มีปัญหาเร็วมาก นี่เรายังไม่ได้ปัดแอปทิ้งเลยนะ แต่ตัวนี้จอเป็น Full เอช ดี ที่ไม่รองรับ Netflix แบบ แอล หนึ่ง นะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะไม่มีอัปเดตอะไรเนี่ยเห็นไหมคีย์บอร์ดมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำตามมาเลยเวลาเราเปิดโหมด Dark Theme เนี่ยเนี่ยลื่นลื่นดีเลยอ่ะตัวนี้สเปคใหม่ตัวนี้อ่ะลำโพงของเขาอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับรุ่นนี้ จะอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราถือมันจะมือมันจะไม่อุดนะครับ ใครที่ชอบนอนดูหนัง ภาพก็คมชัดระดับหนึ่งนะ แต่สีมันอาจจะจืดไปสักนิดนึงสำหรับผมก็แล้วกัน มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ชอบสีจัดๆแบบนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยจัดเท่าไหร่อ่ะ แต่ความคมชัดมันก็ใช้ได้ แต่ถ้าไปเทียบกับตระกูล iPay เนี่ย iPay สีหน้าจอเขาจะจัดมากนะครับ สีสดมาก แต่เรื่องความคมชัดนี่ไม่แพ้กันเลยนะครับผมแล้วก็ความลื่นไหลนี่ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียว ตัวนี้แรมหกกิกนะครับ เมื่อกี้เราก็เปิดไปก็หลายแอปอยู่เนาะนี่ลองปัดกลับไปก็หน้าเดิมนะครับ ไม่ได้โหลดใหม่ นี่ ก็แอปก็ไม่ได้โหลดใหม่นะ มันยัง run background อยู่นะครับ เนี่ยมันยัง run background อยู่เลย นะครับ ไม่ได้แบบต้องโหลดใหม่อะไรอย่างนี้นะอะลองมากกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวลองเล่นเกมกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าก็คุยเรื่องเกมมาพอสมควรรุ่นนี้ว่ามันดีกว่ารุ่นเดิมนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องของเกมกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก่อนอื่นเลย อาร์ วี เนี่ยต้องบอกว่า ตัวเครื่องเนี่ยสเปคมันเล่น อาร์ โอ วี ได้สบายนะ แต่ว่า อาจจะด้วยความ ที่เป็น ซี พี ยู ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะยังไม่มีให้เปิด frame rate สูงนะ ตอนนี้นะครับ อาจจะต้องรออัปเดตกันไป แต่ถ้าเล่นปกติอย่างเงี้ยสามสิบเฟรมอ่ะ ก็คือนิ่งๆได้เลย แต่คิดว่าไม่น่านานครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีอัปเดตมาก็คงเปิดได้ปกติ เพราะจริงๆตัวนี้เนี่ยลองเอาไป test เกมที่แบบโหดๆกว่า อาร์ โอ วี ก็เล่นมาแล้วนะครับ ก็ยังลื่นๆสบายๆอยู่ <coughs> โอ้ ไม่ทัน ไม่ถนัดเล่นเท่าไหร่นะครับ สิบนิ้วมันใหญ่ไปนิดนึง อาจจะไม่ค่อยเข้ามือ เนี่ย แต่ดูสังเกตว่าพอเราเปิดเป็น พอมันไม่มี High Frame Rate เนี่ย มันจะอยู่ที่ สามสิบ นิ่งๆตลอดนะครับ นิ่งตลอดนะ ไม่มีแกว่งไม่มีขยับเลยเลย เพราะฉะนั้นเล่นกราฟิกสูงๆได้สบาย อ้าว เป็นเรื่องอย่างนี้ อ่า เนี่ย ก็ ก็ลื่น ไหลดีนะครับ เพียงแต่ใครที่ซื้อไปตอนนี้ที่จะเน้น อาร์ โอ วี ก็ต้องรอกันนิดหนึ่งนะครับ รอกันนิดหนึ่ง แต่ใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะครับ ก็รอดูอัปเดตข้อมูล จากหน้าเพจได้นะครับผม เอา อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว อ่ะประมาณนี้นะครับ ลื่นไหลดีนะครับ สามสิบ นิ่งๆนะครับ อาร์ โอ วี รออัปเดตแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งข่าวในเพจให้ดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเกมนี้หายห่วงสบายๆ ปรับสุดไปเลยนะครับ เอากราฟิกสวยๆไปเลย เอาอยู่แน่นอนนะครับ อันนี้รับประกันเลย อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม พับ จี แล้วนะครับ ตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่า นี่เขาสามารถปรับได้ถึง เอช ดี แล้วก็ frame rate สูงเลยนะ รุ่นนี้ บอกแล้วว่าตัวนี้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน คือจริงๆ อาร์ วี ก็ควรจะได้แหละครับ แต่มันน่าจะยังไม่รองรับตอนนี้ คงต้องรอก่อน เนี่ยแล้วพอดูพอ พับ จี เป็น frame rate สูงเนี่ย มันจะพิ้ว นี่ดูพิ้วไหม เรียบร้อย นี่คือ สิบ นิ้วในเรทแบบ ราคาแบบคุ้มมากๆที่แบบเล่น พับ จี ได้ขนาดนี้นะ นี่ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ลื่นเลยนะครับผม อืม อ่ะ เป็นไง เวลา scope เนี่ย ถ้ารุ่นที่แบบ สเปคมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาเราซูม scope บางทีมี lag นะ อันนี้ไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันยังเป็นกันอยู่หรือเปล่า หรือมีการแก้ไขแล้ว เนี่ยใช้ได้เลยนะครับสำหรับ พับ จี ตัวนี้ลื่นมาก เรียบร้อย อ่ะ สบายสบาย กินนิ่มๆอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ พับ จี ถือว่าลื่นไหลหายห่วงเลยนะครับ อันนี้เล่นได้ดีมากนะครับ อ่ะ นะครับ ก็มาลองกันอีกนิดนึงนะครับ กับ Genshin Impact นะครับ เกมนี้นี่หลายคนน่าจะทราบกันดีเรื่องของการกินสเปคของมันนะครับ ว่ามันก็ใช้ประมาณนึงเลย ตอนแรกลองโหลดมาเล่นๆนะ ไม่คิดว่ามันจะเล่นได้หรอกนะครับ เพราะสำหรับสเปคนี้ก็ไม่ได้ทดสอบเยอะเท่าไหร่ ผมเพิ่งมาเนาะ แต่อย่างที่เห็นครับ นี่มันลื่นในระดับหนึ่งเลยนะ ถึงแม้ว่าแบบกราฟิกมันอาจจะไม่ได้สุดทุกอย่างงงเงาแสงอะไรอย่างนี้ แต่เล่นได้ และเล่นได้ดีด้วย เนี่ย อืม เห็นไหม ใช้ได้นะ คือก็เกินความคาดหมายเหมือนกัน แต่ว่าลองวิ่งเล่นแบบ กระโดดไปกระโดดมา มันก็จะมีบางช่วงที่มันมีโหลดแบบนิดนึงนะ งึกงึกนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ใช้ได้อยู่ เนี่ยคือสำหรับแท็บเล็ต สี่จี ที่โทรได้แล้วก็เล่นได้ขนาดนี้ในราคาแบบไม่แพงอ่ะ ตัวนี้ เอ็ม สี่สิบ แบบคุ้ม ใช้ได้ นะมันก็ไม่ได้แหลกนะ นี่เห็นไหมครับมันจะมีเงือกนิดนึงเวลามันโหลดฉากโหลดอะไรแต่แกเวลาเราเร็วๆอย่างเงี้ยนะ อืมใช้ได้ใช้ได้เลยนะครับเกนชินนี่ เล่นได้คิดว่าเกมอื่นน่าจะเอาอยู่หมดแล้วแหละนะครับไม่น่าติดอะไรสำหรับรุ่นนี้ทำได้ดีทีเดียวสำหรับเรื่องของการเล่นเกมนะครับตัวนี้ยอมรับเลย นะครับผมอย่างที่บอกตอนต้นคลิปเลยว่าตัวนี้มันคุ้มเกินราคามากๆนะครับผมถ้าคนที่ไม่ได้ติดเรื่องดีไซน์เนาะแนะนำเลยตัวนี้สเปคก็โอเคราคาไม่แพงนะครับใช้งานได้ครบหมดนะครับและเกมก็เล่นได้ดีด้วยนะครับจะมีนิดนึงก็คือเรื่องของ Netflix ที่จะไม่รองรับแบบ เอช ดี นั่นเองนะครับแต่ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการดูหนังนะเอาเรื่องเล่นเกมเนี่ยตัวนี้ก็คุ้มแล้วนะครับถือว่าน่าสนใจทีเดียวก็ยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อกับรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ